ในยุคที่โลกกำลังหมุนเร็วขึ้นทุกวัน สงครามไม่ได้มีเพียงเสียงระเบิดหรือเสียงปืนอีกต่อไป หากแต่มันได้เปลี่ยนรูปแบบไปอย่างเงียบงันและซับซ้อนมากกว่าเดิม เรากำลังอยู่ในยุคของสงครามเงา ที่ประเทศต่างๆ ต่อสู้กันโดยแทบไม่ต้องใช้กระสุนจริง ไม่ต้องยกทัพข้ามพรมแดนแต่กลับสามารถทำลายล้างหรือควบคุมอีกฝ่ายได้ด้วยข้อมูล เทคโนโลยีเศรษฐกิจและจิตวิทยามวลชนนี่คือสงครามที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลร้ายแรงยิ่งกว่าการรบในสนามจริง สงครามเงาเริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 21 เมื่อเทคโนโลยีดิจิทัลกลายเป็นศูนย์กลางของโลก ประเทศที่มีอำนาจไม่ได้วัดกันเพียงจำนวนรถถังหรือขีปนาวุธอีกต่อไป แต่ดูจากอิทธิพลในโลกไซเบอร์และความสามารถในการควบคุมข้อมูล ข่าวสารและความคิดของผู้คนโลกเริ่มเห็นรูปแบบขององค์การต่อสู้ใหม่ที่เกิดขึ้นเบื้องหลังหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนของเรา ทุกครั้งที่มีข่าวปลอมแพร่กระจาย ทุกครั้งที่ระบบธนาคารหรือโครงข่ายพลังงานถูกโจมตีด้วยแฮกเกอร์ มันคือสมรภูมิใหม่ของสงครามที่ไม่มีเสียง ประเทศมหาอำนาจต่างรู้ดีว่าการยิงกระสุนหนึ่งนัดอาจก่อให้เกิดสงครามโลก แต่การส่งไวรัสคอมพิวเตอร์เพียงบรรทัดเดียวอาจทำให้ระบบของอีกฝ่ายล่มทั้งประเทศ โดยไม่ต้องรับผิดชอบตรงๆตัวอย่างที่เห็นชัดคือสงครามไซเบอร์ระหว่างสหรัฐอเมริกา รัสเซียและจีนที่ต่างพยายามเจาะระบบกันไปมาเพื่อชิงความได้เปรียบทางเทคโนโลยีและข้อมูลความมั่นคง การขโมยข้อมูลลับการแทรกแซงการเลือกตั้งและการสร้างอิทธิพลผ่านโซเชียลมีเดีย กลายเป็นอาวุธยุคใหม่ที่อันตรายพอๆกับระเบิดนิวเคลียร์ ในอีกด้านหนึ่งสงครามเศรษฐกิจก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเงาเช่นกัน การใช้มาตรการคว่ำบาตรการกดค่าเงินหรือการบังคับทางการค้ากลายเป็นเครื่องมือที่ประเทศใหญ่ใช้ต่อรองและกดดันกันอย่างแนบเนียน สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เป็นตัวอย่างชัดเจนขององค์การสู้กันโดยไม่ต้องยิงปืน แต่สามารถทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกสั่นสะเทือน บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ถูกบีบให้ออกจากตลาด และเศรษฐกิจของประเทศคู่แข่งต้องชะงักงัน การคว่ำบาตรรัสเซียหลังการรุกรานยูเครนก็เป็นอีกกรณีที่แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสามารถกลายเป็นสนามรบได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้โลกยังเห็นสงครามข้อมูลที่รุนแรงมากขึ้นในทุกภูมิภาค การสร้าง ข้อมูลเท็จ หรือ ข่าวปลอม ถูกใช้เป็นเครื่องมือโจมตีทางจิตวิทยาเพื่อสร้างความแตกแยกในสังคม เป้าหมายไม่ใช่แค่การหลอกลวงแต่คือการทำให้ผู้คนไม่เชื่อในสิ่งใดเลย เมื่อความจริงถูกบิดเบือนผู้คนไม่แน่ใจว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือการชักใยเบื้องหลังความไม่ไว้วางใจนี้สามารถทำลายประเทศได้โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว เพราะประชาชนเริ่มไม่เชื่อผู้นำ ไม่เชื่อรัฐบาลและไม่เชื่อกันเอง เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในสงครามเงาอย่างลึกซึ้ง ระบบ AI สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้คนในโลกออนไลน์ได้อย่างละเอียด เพื่อสร้างเนื้อหาที่มีผลต่อความคิด ความรู้สึกและการตัดสินใจของผู้ใช้ในระดับบุคคล ประเทศที่สามารถควบคุมข้อมูลและระบบเหล่านี้ได้ จะสามารถกำหนดทิศทางของสังคมโลกได้อย่างเงียบๆ โดยที่หลายคนอาจไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ อีกหนึ่งรูปแบบของสงครามเงา คือสงครามอิทธิพลในภูมิภาคต่างๆ มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซียและสหภาพยุโรปต่างพยายามขยายอิทธิพลผ่านการลงทุน โครงการความร่วมมือหรือแม้แต่การให้ความช่วยเหลือด้านพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งเบื้องหลังมักมีผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์แอบซ่อนอยู่ เช่นโครงการ Belt and Road Initiative ของจีนที่ดูเหมือนจะเป็นโครงการพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างประเทศ แต่จริงๆ แล้วก็เป็นการขยายอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างแยบยล ประเทศที่เข้าร่วมอาจต้องพึ่งพาจีนในระยะยาว ทั้งในด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีและนโยบายต่างประเทศ ในโลกของพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติ สงครามเงาก็เกิดขึ้นเช่นกันการควบคุมเส้นทางพลังงานการผูกขาดแหล่งวัตถุดิบหรือแม้แต่การสร้างกฎระเบียบทางสิ่งแวดล้อมเพื่อกีดกันคู่แข่ง ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองโลกที่ไม่มีใครพูดออกมาตรงๆประเทศที่มีพลังงานสำรองมากเช่นรัสเซียหรือประเทศในตะวันออกกลางสามารถใช้ทรัพยากรเหล่านี้เป็นเครื่องต่อรองอำนาจกับโลกตะวันตกได้อย่างแนบเนียน และหลายครั้งก็ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสมดุลอำนาจของโลก สิ่งที่ทำให้สงครามเงาอันตรายยิ่งกว่าการรบทั่วไปคือความยากในการพิสูจน์ต้นตอ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครอยู่เบื้องหลังการโจมตีไซเบอร์ หรือใครเป็นผู้เผยแพร่ข้อมูลเท็จ มันเป็นการต่อสู้ในเงามืดที่ไม่สามารถประกาศสงครามอย่างเป็นทางการได้ ทำให้ยากต่อการตอบโต้และการเจรจาทางการทูต ผลที่ตามมาคือโลกตกอยู่ในภาวะไม่แน่นอน ทุกประเทศต้องระวังภัยที่มองไม่เห็นอยู่ตลอดเวลา สงครามเงายังส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของประชาชนทั่วไปโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่ระบบสื่อสังคมออนไลน์ชี้นำเราให้คิดในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ทุกครั้งที่เศรษฐกิจของประเทศสั่นคลอนเพราะมาตรการจากต่างชาติ หรือแม้แต่เมื่อข้อมูลส่วนตัวของเราถูกขายให้กับบริษัทต่างชาติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลลัพธ์ของสงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่กัดกินชีวิตผู้คนในทุกมิติ เมื่อมองในเชิงจิตวิทยาสงครามเงายังเป็นการต่อสู้เพื่อจิตใจของผู้คน มากว่าการต่อสู้เพื่อดินแดนผู้ที่สามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของมวลชนได้ จะสามารถควบคุมทิศทางของประเทศได้โดยไม่ต้องยึดครองด้วยกำลัง และนี่คือสิ่งที่มหาอำนาจต่างๆพยายามทำอย่างต่อเนื่องผ่านสื่อแพลตฟอร์มออนไลน์และอัลกอริทึมที่ออกแบบมาเพื่อชี้นำความคิดของเราอย่างแนบเนียน ในอนาคตอันใกล้รูปแบบของสงครามเงาจะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อเทคโนโลยีควอนตัมและ AI ระดับสูงถูกนำมาใช้สงครามข้อมูลอาจเปลี่ยนเป็นสงครามแห่งการควบคุมระบบโลกทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นโครงข่ายไฟฟ้าการสื่อสารดาวเทียมหรือแม้แต่ระบบการเงินระหว่างประเทศ ใครที่ควบคุมโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ได้ จะสามารถควบคุมโลกทั้งใบได้โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว ท้ายที่สุดสงครามเงาคือภาพสะท้อนของโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจและการต่อสู้เพื่ออำนาจในทุกระดับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาลหรือกองทัพ แต่ยังเกี่ยวพันกับบริษัทเทคโนโลยี นักธุรกิจและแม้แต่ประชาชนทั่วไปทุกคนต่างกลายเป็นส่วนหนึ่งของสมรภูมินี้โดยไม่รู้ตัว ในโลกที่ข้อมูลคืออาวุธความจริงกลายเป็นสิ่งที่ถูกต่อรอง และความเงียบกลับกลายเป็นเสียงของสงคราม ดังนั้นคำถามสำคัญคือเราจะอยู่รอดในยุคสงครามเงาได้อย่างไร คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่การถืออาวุธหรือการสร้างกำแพง แต่คือการรู้เท่าทันการตั้งคำถามและการไม่ปล่อยให้ใครควบคุมความคิดของเราได้ง่ายๆการศึกษาการตระหนักรู้และความร่วมมือระหว่างประเทศเท่านั้น ที่จะทำให้โลกสามารถผ่านพ้นยุคแห่งการต่อสู้ในเงามืดนี้ไปได้ สงครามเงาอาจไม่ส่งเสียงแต่ผลของมันดังสะท้อนในทุกมุมโลก มันคือสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด หากมนุษย์ยังแสวงหาอำนาจและยังกลัวที่จะสูญเสียมันไป ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เคย ไม่มีที่ใดปลอดภัยจากเงาของสงครามนี้อีกต่อไป และบางทีสิ่งที่เราควรกลัวมากที่สุดอาจไม่ใช่อาวุธในสนามรบแต่คือการต่อสู้เงียบๆที่กำลังเกิดขึ้นในจิตใจของเราทุกคน หากย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของสงครามโลกในอดีต มนุษย์เคยต่อสู้กันด้วยดาบหอกปืนและระเบิดสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เป็นบทเรียนราคาแพงที่ทำให้ประเทศต่างๆ ตระหนักว่าการทำลายกันด้วยอาวุธไม่ได้ทำให้ใครชนะอย่างแท้จริง หลังจากนั้นโลกเข้าสู่ยุคสงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สงครามเงา เริ่มปรากฏชัดเจนเป็นครั้งแรกเพราะแม้จะไม่มีการรบโดยตรงแต่ทั้งสองฝ่ายต่างใช้ทุกวิธีในการต่อสู้กัน ทั้งทางเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมและข่าวกรองการแข่งขันด้านอวกาศการสะสมอาวุธนิวเคลียร์และการโฆษณาชวนเชื่อผ่านสื่อคือรูปแบบของสงครามที่ไม่ต้องยิงปืน แต่ทรงอิทธิพลมหาศาล องค์กรสายลับอย่าง CIA และ KGB กลายเป็นตัวละครหลักของสงครามเงาในยุคนั้น พวกเขาทำหน้าที่ปฏิบัติการลับทั่วโลก ตั้งแต่การลอบสังหารผู้นำการสร้างรัฐหุ่นเชิดไปจนถึงการบิดเบือนข้อมูลเพื่อควบคุมสาธารณชน แม้โลกจะไม่ลุกเป็นไฟแต่ภายใต้เงามืดนั้นเต็มไปด้วยการหลอกลวง การหักหลังและการต่อสู้ทางอำนาจที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง เมื่อสงครามเย็นสิ้นสุดลงหลายคนเชื่อว่าโลกจะสงบแต่แท้จริงแล้ว สงครามเงาเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบให้ทันสมัยขึ้นเท่านั้น เข้าสู่ศตวรรษที่ 21 โลกได้เข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มตัว เทคโนโลยีทำให้การสื่อสารเป็นเรื่องง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดช่องให้เกิดสงครามข้อมูลอย่างไร้ขอบเขต การแฮ็กข้อมูลรัฐบาลการขโมยความลับทางการค้า และการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการชักใยทางการเมืองกลายเป็นอาวุธหลักที่ใช้แทนปืนและระเบิด ตัวอย่างเช่นการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2016 ที่มีการกล่าวหาว่ามีการแทรกแซงจากต่างชาติผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งแม้จะไม่มีหลักฐานแน่ชัดแต่ก็สร้างความไม่ไว้วางใจในระบบประชาธิปไตยอย่างลึกซึ้ง สงครามเงาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศมหาอำนาจเท่านั้น ประเทศขนาดกลางและเล็กก็เริ่มเข้าร่วมในสนามนี้ผ่านวิธีการต่างๆ เช่นการใช้กองทัพไซเบอร์ขนาดเล็กการเผยแพร่ข้อมูลในโลกออนไลน์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ หรือการใช้สื่อภายในประเทศเพื่อตอบโต้ข่าวจากภายนอก สงครามจึงไม่ได้อยู่แค่ในแนวรบ แต่แทรกซึมอยู่ในทุกมิติของสังคม ตั้งแต่สื่อมวลชนการศึกษาไปจนถึงวัฒนธรรม ในโลกยุคใหม่อาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ขีปนาวุธหรือเครื่องบินรบ แต่คือ ข้อมูล ข้อมูลคือพลังในการควบคุมความรู้คืออำนาจและผู้ที่ถือข้อมูลมากที่สุดคือผู้ที่มีอิทธิพลที่สุดในโลก ปัจจุบันบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีเช่น Google Meta X หรือ Twitter เดิม และ TikTok กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในสงครามเงาโดยไม่ตั้งใจ เพราะพวกเขาเป็นผู้ครอบครองข้อมูลของประชากรหลายพันล้านคนทั่วโลก เมื่อบริษัทเอกชนมีข้อมูลมากกว่ารัฐบาล มันจึงเกิดคำถามสำคัญว่าใครกันแน่ที่มีอำนาจควบคุมโลกในยุคนี้ นอกจากนี้การใช้บอทและอัลกอริทึมก็ทำให้สงครามเงามีความซับซ้อนขึ้นไปอีก บอทนับล้านตัวในโซเชียลมีเดียสามารถสร้างกระแสทางความคิด ปั่นเทรนด์หรือทำให้ข่าวปลอมกลายเป็นเรื่องจริงในสายตาของคนจำนวนมาก อัลกอริทึมถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ใช้ แต่กลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ข้อมูลบางอย่างถูกขยาย ในขณะที่บางข้อมูลถูกปิดกั้นอย่างแนบเนียน ผลลัพธ์คือสังคมเริ่มแบ่งขั้วอย่างรุนแรง เพราะผู้คนต่างได้รับข้อมูลที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อีกด้านหนึ่งของสงครามเงาคือการควบคุมทรัพยากรสำคัญอย่าง ข้อมูลดาวเทียม และระบบสื่อสารโลก ประเทศที่สามารถส่งดาวเทียมจำนวนมากขึ้นสู่วงโคจร จะสามารถควบคุมข้อมูลจากทั่วโลกได้แบบเรียลไทม์ซึ่งมีผลต่อทั้งการทหารเศรษฐกิจและความมั่นคงตัวอย่าง เช่นระบบดาวเทียมสตาร์ลิงก์ของสหรัฐอเมริกาที่กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในสงครามยูเครน เพราะสามารถรักษาการสื่อสารของกองทัพและประชาชนได้แม้ในเขตสงคราม ขณะที่จีนและรัสเซียก็กำลังพัฒนาเครือข่ายของตนเองเพื่อไม่ให้ต้องพึ่งพาระบบของตะวันตก ในโลกที่เชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่อยๆเส้นแบ่งระหว่าง สงคราม และสันติภาพ เริ่มเลือนหายไม่มีการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการอีกต่อไป แต่ทุกประเทศต่างอยู่ในภาวะพร้อมรบตลอดเวลา ทั้งในเชิงข้อมูลเทคโนโลยีและเศรษฐกิจประชาชนอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกดึงเข้าไปอยู่ในสงครามนี้ เพราะมันเกิดขึ้นในทุกแพลตฟอร์ม ทุกคลิกและทุกการรับรู้ที่เรามี สงครามเงาจึงไม่ใช่เรื่องของอนาคต แต่มันคือ ปัจจุบันที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในนั้น เรากำลังเห็นสงครามระหว่างความจริงกับข่าวปลอม ระหว่างความคิดอิสระกับการควบคุม ระหว่างการเปิดกว้างกับการปิดกั้น ประเทศใดที่ไม่สามารถปรับตัวหรือสร้างภูมิคุ้มกันทางข้อมูลได้ ย่อมตกเป็นเหยื่อของสงครามเงานี้โดยไม่รู้ตัว สำหรับประเทศไทยเองแม้จะไม่ได้เป็นผู้เล่นหลักในสมรภูมิโลก แต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้สงครามข้อมูลและอิทธิพลจากภายนอกเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในสังคมไทย ทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมประเทศไทยจำเป็นต้องสร้าง ภูมิคุ้มกันทางดิจิทัล ให้กับประชาชนให้รู้เท่าทันข่าวปลอมเข้าใจการทำงานของสื่อและสามารถแยกแยะข้อมูลที่มีเจตนาแอบแฝงได้ เพราะในสงครามเงาศัตรูไม่ได้อยู่หน้าประตูบ้านแต่อาจอยู่ในหน้าจอมือถือของเราเอง ท้ายที่สุดสงครามเงาไม่ได้มีผู้แพ้หรือผู้ชนะที่ชัดเจน เพราะมันคือสงครามที่ไม่มีวันจบตราบใดที่มนุษย์ยังแสวงหาอำนาจและความเหนือกว่า โลกจะยังคงมีการต่อสู้ในเงามืดต่อไปไม่รู้จบ การอยู่รอดในสงครามนี้ไม่ใช่เรื่องของกำลังทหาร แต่คือเรื่องของสติปัญญาและความเข้าใจในความจริงของโลกที่ซับซ้อนมากขึ้นทุกวัน บางทีสิ่งที่เราควรกลัวมากที่สุด อาจไม่ใช่สงครามที่มีเสียงระเบิด แต่คือความเงียบที่เต็มไปด้วยการชักใยความจริงที่ถูกบิดเบือนและความคิดที่ถูกควบคุมโดยใครบางคนที่เราไม่เคยเห็นหน้าเลยด้วยซ้ำ โลกอาจไม่จำเป็นต้องยิงปืนเพื่อทำลายกันอีกต่อไป เพราะเพียงแค่กดปุ่มเดียวในระบบคอมพิวเตอร์ ก็สามารถสั่นคลอนทั้งประเทศได้แล้ว นี่คือความจริงของสงครามเงาที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป